สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปาง เสนอองค์ความรู้ เรื่อง พระกฐินพระราชทาน พระกฐินพระราชทาน ซึ่งถือว่าผ้าพระกฐิน บริขาร และบริวารกฐินเป็นของหลวง แต่ได้มีการเปิดโอกาสให้ส่วนราชการ องค์กร หรือบุคคลที่สมควร ขอรับพระราชทานและอัญเชิญ ไปถวายยังพระอารามหลวงต่างๆ ที่นอกเหนือจากพระอารามหลวงสำคัญใน 16 พระอารามหลวง โดยปัจจุบันมีจำนวน 265 พระอาราม ที่มีรายชื่อตามบัญชีพระอารามหลวง ซึ่งรัฐบาลโดยกรมการศาสนา ได้จัดหาผ้าพระกฐิน และบริวารพระกฐิน เตรียมความพร้อมสำหรับศูนย์ราชการ รัฐวิสาหกิจ สมาคม บริษัทห้างร้าน และบุคคลทั่วไป ที่มีความประสงค์จะขอรับพระกฐินพระราชทาน จะต้องยื่นความจำนงขอพระราชทาน ผ่านไปยังกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม และเมื่อถึงกำหนดกฐินการ ก็ติดต่อขอรับผ้าพระกฐินและบริวารพระกฐิน จากกองศาสนูปถัมภ์กรมการศาสนา เพื่อนำไปทอดถวาย ณ พระอารามที่ได้ขอพระราชทานไว้ เมื่อทอดถวายเรียบร้อยแล้ว ผู้ขอรับพระราชทาน จะต้องจัดทำบัญชีรายงานถวายพระราชกุศล ในการถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ส่งไปยังกรมการศาสนา เพื่อจะได้จัดทำบัญชีรายชื่อผู้ขอพระราชทานผ้าพระกฐิน ส่งไปยังสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี เพื่อแจ้งให้สำนักราชเลขาธิการนำความกราบบังคมทูล พระกรุณาทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท เพื่อถวายพระราชกุศลในการที่หน่วยงาน องค์กร หรือบุคคลทั่วไป อัญเชิญผ้าพระกฐินไปถวาย ณ อารามแห่งนั้น